นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะชมนะคะในส่วนของผลิตภัณฑ์ต้นแบบของชุมชนบางตะบูนเรานะคะ แล้วก็ยังมีนะคะผลิตภัณฑ์ในอีก3พื้นที่นะคะที่ได้รับการพัฒนาจาก ชุดงานวิจัยนะคะการท่องเที่ยวกินดื่มอาหารปลอดภัยนะคะสายตะวันตกนะคะในปีที่2นี้นะคะก็ยังประกอบด้วยในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏในเครือข่ายภูมิภาคตะวันตกนะคะได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏจอมบึงนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมและมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีค่ะในวันนี้นะคะเรานำผลิตภัณฑ์เด่นๆนะคะที่เกิดจากงานวิจัยของเรานะคะในชุดโครงการปีที่2นี้นะคะมานำเสนอแล้วก็ ให้เป็นที่รู้จักนะคะในหลายๆพื้นที่นะคะว่าในภูมิภาคตะวันตกของเราในการกินดื่มนะคะเราจะดื่มด่ำในการท่องเที่ยวของเราอย่างไรปลอดภัยและสร้างสรรค์นะคะ
เราได้รับทุนสนับสนุนจากวช.นะคะให้กลุ่มมหาลัยราชภัฏ 38 แห่งทั่วประเทศ วันนี้เรามากลุ่มภูมิภาคตะวันตกนะคะ ซึ่งจริงๆภูมิภาคนี้เนี่ยเราก็จะเห็นความอุดมสมบูรณ์ของอาหารนะคะมากมายเลย เช้านี้เราก็ได้นั่งเรือนะคะชมจนถึงปากอ่าวนะคะก็คือทางออกทะเล นะคะตอนนี้ก็รวมกลุ่มตะวันตก 4 แห่งเนี่ยทำงานร่วมกัน พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่สร้างสรรค์แล้วก็เส้นทางการท่องเที่ยว ที่ชุมชนเนี่ยเป็นผู้บริหารจัดการเองเราก็จะรวมพลังกันเช้านี้ก็มีนักเรียนเป็นมัคคุเทศก์สินค้าที่นำมาเสนอเนี่ย เป็นสินค้าที่มีวัตถุดิบแล้วก็ เราจะเห็นสิ่งที่เรา อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตก็ได้
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยมาชมเลยค่ะน่าตะลึงใจตะลึงตานะคะ มากมายเลยค่ะ
กำนันอยากจะฝากอะไรฝากชุมชนบางตะบูนของเราอย่างไรนะคะให้คนมาเที่ยวในที่ของเราเยอะๆอย่างไรกำนันบอกได้เลยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะกำนัน
ครับก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ ก็ยินดี ต้อนรับท่านอาจารย์และผู้ทรงทุกท่านที่มาช่วยส่งเสริมในการกินการเที่ยว กับชุมชนบางตะบูนนะครับบางตะบูนเราก็มีสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจเยอะครับถ้าท่านได้ลองค้างสักคืนหนึ่งบางตะบูนก็จะมีธรรมชาติแล้วก็ยังมีอาหารที่ว่าเป็นของทะเลที่ว่าสดแล้วก็สะอาดรอนักท่องเที่ยว
วันนี้ป้าเลจะมาทำอะไรให้เราได้ชมและชิมกันบ้างคะป้าเล
อันนี้ก็คือเป็น เม็ดขนุนแสมหรือถ้าเป็นโบราณจะพูดว่าลูกชุบแสมเป็นพืชท้องถิ่นค่ะแสม 5 ขีดก็
ประมาณ 5 ขีด
ถั่ว5 ขีดนะคะ อันนี้น้ำตาลเราก็ประมาณ 4 ขีดอะค่ะ ได้เลยค่ะ
น้ำมะพร้าวของเราเนี่ยเป็นออร์แกนิกนะครับ ซึ่งการที่เราผลิตมาเนี่ยขั้นตอนในการผลิตเราไม่ใส่วัตถุกันเสียเลยครับ ชากุหลาบนี่ก็ตอบโจทย์เหมือนกันครับ ในยุคที่เขายากหมากแพงนะครับ หลายๆ คนอาจจะเครียดนะครับ ก็หันมาดื่มชากุหลาบออร์แกนิกได้นะครับ ของชุมชนสามพรานครับผม
สามารถจะแกะส้มโอแล้วก็คลุกน้ำยำลงไปได้เลย
ที่เกษตรที่มีผักผลไม้พืชผักผลไม้
เขามีการคัดเลือก กล้วยมาทำนะคะ ไม่ได้ว่าเอากล้วยทุกชนิดมาทำได้ ก็คือกล้วยที่เขานำมาใช้ก็คือกล้วยพันธุ์มะลิอ่อนนะคะ
ก็รบกวนประจำที่ ทุกเมนูที่ทำมาอร่อยแล้วก็เป็นที่ได้รับการตอบรับอย่างดีกับลูกค้านะคะที่น้องเล็กเป็นผู้ประกอบการที่ได้รับอย.นะคะ ในทุกผลิตภัณฑ์ที่เรานำเสนอตรงนี้แล้วนะคะ
อันนี้สบู่ชาโคครับ หรือว่าสบู่ถ่านเป็นโรคผิวหนังหรือว่ามีผดผื่นคันนะครับ
นะคะ
ใช้ได้เลยรับประกันว่าหายแน่นอน
จนเกิดรายได้ ซึ่งอันนี้ก็มีความคาดหวังนะคะ มี10ชุมชนที่เป็นมาตรฐานการท่องเที่ยวโดยชุมชน ชุมชนเนี่ยทำงานยังไงในการสร้างศักยภาพ เมื่อวานนี้เราก็พยายามคิดว่ามีโปรแกรมการท่องเที่ยวอยู่บ้างแต่
เน้นไปที่การพัฒนาผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยว พูดง่ายๆคือเราใช้คำว่า tourism product
นะครับจากท่านผู้ทรงคุณวุฒินะครับที่เป็นที่ปรึกษาของเรานะครับเผยแพร่งานไปบางส่วนตั้งแต่ปีที่1แล้วก็ เมื่อวานเราก็ได้ลงพื้นที่